สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านฮะ กลับมาลุยงานกันต่ออันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาดูมุมบนนะฮะ ว่างานมันเป็นยังไงนะทุกท่าน คุณคุณผมฝากไอ้นั่นผมให้หน่อยเกียง ขอ
คุณก็ใช้ด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะพี่น้อง เฮ้ย
อันนี้มันช่องใหญ่เกิน
ในปันหมดในปัน อืมเสือ
โอ้นี่จากบ้านนะ มาหาน้อง อากาศร้อนอ้าว บรรยากาศที่ร้อนอ้าว นะพวกเราก็ยังคงต้องลุยงานกันต่อ ครับ เอฟ ซี อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นแถวใหม่เลย
ยอดเลยพี่น้องเลย
ถอนตะปูก่อนนะครับ ออน เอฟ ซี มาครับ เอฟ ซี
งั้นมันจะ
มาลุย
โอเคครับทีนี้ก็ ต่อไปนี้ก่อนนะครับผมผมจะอยู่ได้นะครับ ได้เออ อาเทอาเทเลยอาเท เอ๊ะคือมันเขาได้เห็นเยอะไหมอ่านเลย รอครับรอ สวัสดีครับ
อึ๊บ อืม
รอพูดมันมากับ
ปูนมันยังอันนี้กันเนาะ
เยอะ
มันเปียกเกิน
เมื่อประกอบลงเลย ไอ้
หืม
เมื่อประกอบลงเลย จะประกอบลงมา
นอ นอเจ้าไอ้นะ
ฮะ
นอเจ้าดงนี่นะ
โอ้ยเว้ย ดูนิว นิวยอดคุยดู
เอาอันนี้เอาหันนั้น ยัดลงไป เชือกพอ ไป น้ำเจ้ากินเหล้าบ่สวง ให้ย้อยให้ย้อย อันนี้ก็ ครึบครึบวางไว้ก่อนนะจ๊ะ พื้นที่ในการขยับตัวค่อนข้าง น้อยต้องนิ่งๆนะครับ เอฟ ซี ไม่นิ่งแล้วเดี๋ยวกลิ้งนะครับผม ก่อนจะนิ่งพี่ต้องกลิ้งมาก่อนนะครับ โย่นี่คือสิ่งที่เด็กวัดนะครับ นี่ฮะ งาน รับจ้าง อย่างฉัน อึ๊บโอ้ยต้องจับยัดเข้าไป ข้างในแล้วนะครับ เอฟ ซี อึ๊บโอ้ยโอ้ยล้วง
เอาไปไปไป มันอยู่ข้างในเลยใส่นะ
อืม
อยู่ข้างในโน่นเก็บง่ายกว่านั้นนะ
ลูกพี่บอกให้ย้าย
โอเคครับเอฟซี
นั่งร้านเข้าข้างใน
นะครับ นี่ตรงนี้ก็ได้เยอะแล้วพี่น้อง เหลือ
ตักปูนก่อน
แถวหนึ่งก็เสมอกลาง กระจกนะ เอฟ ซี
นะครับ
ส่วนพี่ก็งัดแงะอยู่ทางโน้นนะ
เออสุดท้ายแล้วไงค่อนข้างแคบแล้วตอนนี้
โอ้จริงๆมันต้องอยู่ข้างในนะพี่
อืมอืมใช่
จะเอาโต๊ะนะเข้าไปข้างในดีกว่า
ย้ายนั่งร้านแล้ววันนี้
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก่อนที่ก่อนจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อนนะครับ เฮ้ย นี่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเคลียร์ก้อนนี้ก่อนก่อนจะย้าย นะต้องตั้งตัวนี้ก่อน ตั้งตั้งเชือกก่อน รอสักครู่นะครับ นี่นะ เอฟ ซี
โอ้ยเขาไปชอบเขาเลย
ก็ยังอยู่ กันเหมือนเดิมนะครับแต่แถวสุดท้ายแล้วนะครับ เอฟ ซี อันนี้คือแถวสุดท้าย ของข้างหน้านี้แล้วนะครับ เอฟ ซี เหลืออีกหนึ่งก้อนแล้วก็
เรื่องว่า ทำก็อาชีพ
จัดอีกครึ่งหนึ่ง
อะไรพี่โอ้เลย
อึ๊บ
เดินอันโอเคอย่างนี้เลยอ่ะ
อึ๊บอึ๊บโอ
เออ้เบื้องไปเลย อืม
สวย เอฟ ซี
ดูจำพลิกลงเลย ช่างเอกกี้
สวย
เดือดร้อนนั่น
ถึงก็ร้องลั่นช่วยฉันด้วยฉันมองไม่เห็น
อ่า
พี่เบา ดูดีไหม
ดีดี
ดูดีๆไม่ดูใช่ไหม พี่เบาบอกว่าดูดีนะครับ เอฟ ซี พี่อาวบอกว่าดูดีดูดี นี่ยัดลงไปเลยเนาะ เพราะว่าโอ้ยตกใจพ่อใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาพื้นวะ
ผู้ใดเว้าเจ้ามีแต่อันนั้นล่ะผู้สาวนั่นล่ะ ขึ้นหอดติ
สีพื้นสีพื้นนั่นเนี่ย
เขาสิขึ้นหอดติสองวันสามวันละ
มีมีภาพหรือเปล่า
เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่มีนินทาหรอก เอฟ ซี มีแต่ให้กำลังใจ
โอ้ยพูดดีจังเลย
เอฟ ซี อยากให้เรามีแรงในการทำงาน เอฟ ซี ก็ดูคลิปแล้วก็ให้กำลังใจเราทุกคน
ดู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 นะ
แมน เอา
ดี
สุดท้ายแล้วของบนนี้แล้วนะ เอฟ ซี สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมขอดูก้อนนี้ก่อนนะ โอ้สวยเลยแต่ว่ามันไม่สวยอะลงหาก้อนหัวหน้าเอาก้อนเครื่องให้งามๆจากจากก้อนนี้นะ
เนี่ย
นี่นี่
ยังไม่มาเลยเหรอ
บ่งาม
ฮะ
มัน
ทุบนะ
บ่งามนี่ มันมันห่างหลายพูดนะ
ใช่ ลุยแล้วเห็นมันลุยแล้ว
จะรู้ป่ะ
กอบเนาะ ติดกอบเนาะ
โอเค
เออ
มากัน
นี่
เออตอนนั้นก็ดีกว่ามา นี่ป่ะโอ้เอา ว่าแล้วกะ ปูนให้ผมเนี่ย
อีกวันเขา ไปบ้านเนาะ
อืม
นั่นคือเออ
ขึ้นอีกจะขึ้นอีกจักรบะหนึ่ง
เอ๊ะ
อืมเอาอีกจักรบะหนึ่งจัง
อีกสี่โมงคนนี้
พอแล้วผม ลุก ไอ้ยา อึ๊บ เมีย เมียเอกลาก พี่นี่จากบ้านนา มาหาใคร <laughs> มาหาน้องสิจ๊ะ เอฟ ซี เดี๋ยวก้อนสุดท้าย จะปิดจ็อบข้างหน้านี้แล้วนะครับทุกท่านเอกกี้ซียูจะปิดจ็อบแล้วนะฮะ กรุณา อยู่เป็นสักขีพยานแล้วก็ เป็นเกียรติ และ อย่ารังเกียจ <laughs> เดี๋ยวอึ๊บอึ๊บ อายาสวยอือหือ ปิดจ็อบงามๆ สวยงามนะเดี๋ยวทับขากล้องไปก่อนเดี๋ยวกล้องร่วง <laughs> โอเค
ได้มาพบคนงาม
ชื่ออะไรเนาะ ชื่อสาว อะไรล่ะ ตักปูนใส่ก่อนครับ อึ๊บ
งานหน้าพ่อด้วยเราอีก เหนื่อยเหนื่อยเรา
ฮะ
งานหน้าพ่อวะ เหนื่อย
เหนื่อยป่ะ
เหนื่อยเรา เหนื่อยจริงเลย
<laughs> เหนื่อยเนาะงานปูนเนาะ
เหตุแค่ไหม
เปลี่ยนแผนป่ะ <laughs> แขนแขนอักเสบแล้วพี่เบา
มันต้องสัมภาษณ์พี่บ่าว ถ้าผมพูดแต่ไม่ไม่ค่อยมีใครเชื่อนะ
อ้าวเขาไม่ได้ปรึกษาอะไรก่อนนะ เราเขาเราคุยกันไม่ใช่เหรอ เราเขาคุย เราอื่นนอนเอาพอพอกันเนาะ เดี๋ยวผมคนเดียวไม่ได้นะ
ฟัง
ผมมีชายชราผมนะ
ไม่ถ้าเรารู้ว่าไม้ฝามันราคาถูก
เออ
ถ้างานหน้าเรามีโอกาสได้ทำเราลองใช้ไม้ฝาดู
เออ
มันจะเร็วแล้วก็สวยไม่ต่างกันหรอกครับว่าก็จะได้บ้านอีกแบบหนึ่ง
ไม้ฝากมันมีข้อดีเยอะอยู่
มันก็สวยอีกแบบหนึ่งอยู่
หนึ่งก็คือมันสวย สองก็มันไม่ร้อนด้วย
งานมันเร็วด้วยเนาะ
งานออกมาเร็วด้วย
นี่ฮะ ไอ เอฟ ซี จบแล้วนะครับข้างบนเนี่ยเอกกี้ซียู นี่สวยงาม ข้างหน้าแถวนี้ดูภาพรวม ดูข้างล่างนะครับ เห็นไหมเอ่ยขออภัย ถ้าไม่เห็นอ่ะ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะแถวด้านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขึ้นอีก ฝั่งโน้นช่วยทีมงานคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย